เปิดร้านค่ะแม่ค้าส้มตำค่ะส้มตำร้อยล้านค่ะ โอ้โหจูเน่ค่ะ โอ้ชิมชิมชิมซิอร่อยไหมชิมดูซิอร่อยไหม ชิมส้มตำหน่อยลูกอร่อยไหมฮะอร่อยไหมฮะลองชิมดูหน่อยลูกลองชิมดูหน่อยค่ะ ชิมดูหน่อยค่ะชิมดูหน่อยชิมส้มตำดูหน่อยค่ะ ชิมส้มตำดูหน่อยค่ะส้มตำฝีมือจูเน่ค่ะ ส้มตำฝีมือจูเน่ค่ะโอ้ส้มตำแม่ค้าน้อยร้อยล้าน ชิมชิมชิมส้มตำหน่อยค่ะชิมส้มตำหน่อยค่ะ ชิมส้มตำหน่อยค่ะ อ่ะ มันจะไม่อร่อยลูกอ่ะชิมชิมชิม
เป็นหนังในน้ำมาจุเนี่ย เจ้าน่ะไม่ คุณยายสิได้นั่งกินเทิงคน
อ่ะวาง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 พ่อถือให้พ่อถือไปให้พ่อถือไปให้พ่อถือไปให้ค่ะ คุณพ่อถือไปให้ค่ะชิมชิมส้มตำดูซิอร่อยไหมชิมส้มตำดูซิอร่อยไหม ชิมส้มตำดูซิอร่อยไหม ตำแล้วชิมดูซิ ชิมชิมส้มตำหน่อยค่ะชิมส้มตำหน่อยค่ะ นี่ฝีมือส้มตำจูเน่ค่ะจูเน่ตำส้มตำ
คุณยายที่อยากข้าวเหนียวนะจุนี่
อ่ะ
ยายไม่ได้อุ่นเขา
ตำค่ะตำ
คุณยายกินบ่ซักข้าวเหนียวบางๆหัวนะ
โอ้ อ่ะ อ่ะชิมค่ะชิมค่ะ ชิมหน่อยค่ะชิมส้มตำหน่อยค่ะใส่ปากค่ะใส่ปากว้านน่ะใช่ไหม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะดูหน้าหน่อยค่ะดูหน้าหน่อยค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะชิมใหม่ค่ะชิมใหม่ชิมใหม่อีกรอบนึงชิมใหม่อีกรอบนึง มันไม่แซ่บเท่าไหร่ปรุงใหม่ปรุงใหม่ค่ะปรุงใหม่ปรุงค่ะ ปรุงใหม่แล้วเนาะปรุงแล้วเนาะ นี่ปรุงแล้วเนาะ นี่ลองชิมใหม่ลูกลองชิมใหม่ค่ะ ลองชิมใหม่ค่ะ ลองชิมใหม่ค่ะ
โอ้ยกับบ้านหากันกินเบิดวันนี้
ใส่เครื่องปรุงใหม่แล้วเนาะ
เวลากิน
ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาแล้วเนาะผงชูรสใส่ยังลูก
คุณยายจะกินข้าวเหนียวอยู่นี่
ใส่ยังคะผงชูรสใส่ยัง
บ่อุ่นจังไดอุ่นสุน้อง
ใส่แล้วเนาะใส่ผงชูรสแล้วเนาะ โอเค โอเคโอเคชิมใหม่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 ปรุงแล้วชิมใหม่ ปรุงแล้วชิมใหม่ปรุงแล้วชิมใหม่นี่ค่ะ นี่ค่ะส้มตำจูเน่ค่ะนี่ ส้มตำฝีมือจูเน่ค่ะ
อร่อยจังเลยคุณเนี่ย
ลองชิมดูสิฮะลองชิมดูสิฮะ
ยายยังไม่ได้กินส้มตำหรอ
ลองชิมดูสิฮะ
วันนี้ยังไม่ได้กินส้มตำหรอ วันนี้ไม่ได้
ชิมชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยชิมอีกรอบชิมอีกรอบมันอร่อยไหมชิมให้พ่อดูหน่อย ชิมพ่อดูหน่อยชิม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 ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า ชิมค่ะชิมเลยค่ะใส่ปากเลยค่ะ ตามเข้าไป
ได้เฮ็ดแล้วดีใจเนาะนางสมั่งเนาะ
ขวนนะขวนนะโอ้ยมีความสุขหลายเนาะนี่เอ้ย ชิมค่ะชิมชิมชิมนะ
บ่ได้ชิมเลยตัวนี้
โอ้โห อร่อยไหมคะถ้าอร่อยปรบมือค่ะถ้าอร่อยปรบมือค่ะ ถ้าอร่อยปรบมือค่ะ ถ้าอร่อยปรบมือค่ะเยะไม่แซ่บเหรอ ฮะไปแดกไม่แซ่บบ่ลูก ฮะเออ <laughs> ตำตา ตำตำตำ เอ๊ะ พอแล้วเนาะ พอยัง พอยังคะ พอหรือยังคะลูก
มาได้กินข้าวกับคุณยาย คุณยายกินข้าวเหนียวเลย อ้วนไม่ว่า ขอให้อร่อย กินอย่างเดียว ตามใจปาก กินแล้วจอยเดี๋ยวก็จอยเอง
โอเคยังคะเสร็จยัง เสร็จยังคะเสร็จแล้วก็ชิมอ่ะเสร็จแล้วก็ชิม เอาอยู่ในครกไหมาให้พ่อชิมสิลูก เอาอยู่ในครกไหมาให้พ่อชิมสิคะ โอเค โอเคเนาะ ชิมค่ะ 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 ดูค่ะดูค่ะดูหนูชิมค่ะ ดูฝีมือการชิมค่ะ